แม่สาย จากแม่สายก็จะมาเชียงราย เชียงรายมาเชียงใหม่ เดี๋ยว มีโครงการที่จะทำ ทางรถไฟแบบ ทางด่วนพิเศษเพื่อขนคนเชื่อมสองจังหวัดนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีอ่าถ้าเป็นเมืองบอลลูนเมืองที่ สมบูรณ์แบบของการท่องเที่ยวนะครับ น่าจะมีบอลลูนที่เรานั่งจากเชียงรายหรือไปเชียงใหม่นั่งเป็นกระเช้าเข้าไปเพื่อดูทัศนียภาพที่ สองจังหวัดนี้เขามีภูมิทัศน์ที่สวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ ยังมีล่องแพจาก เชียงใหม่ มาทำแม่น้ำกกมาเชียงราย โอ้ยฟังโครงการแล้วมีถนนที่วิ่งแบบ ตัดตรงเลยนะครับไม่ใช่ตัดโค้งไปโค้งมาซึ่งผมคุยกับ เพื่อนผมที่มาจากเมืองจีนนะครับเขาบอกว่าเอ๊ะถนนพวกเนี้ยเอาคนเมามาตัดเหรอทำไมมันโค้งไปอย่างนี้ เขาผมก็ขำนะครับแต่ตอนนี้เราจะเชื่อมสองเมืองนี้ให้เข้าด้วยกันแล้วก็ ตัดถนนตรงนะครับตรงสะพานภูเขาเราเจาะอุโมงค์เลย เจาะอุโมงค์หลุดภูเขาไปเป็นเหวตั้งสะพานมาเลยครับเดี๋ยว เรื่องแบบนี้คนจีนถนัดมากครับเราใช้จ้าง คนบริษัทคนจีนมาทำงานให้แล้วก็ไวมากๆเลยนี่เมื่อถนนมันตรงนี่การไปมาหาสู่กันมันจะเร็วขึ้นแล้วก็ปลอดภัยนะครับเหลืออีกที่หนึ่งที่จะต้องทำคือ จากตากไปแม่สอดซึ่งผมแวะเข้าไปเนี่ยก็เวียนหัวเหมือนกันนะมันก็โค้งแบบนี้แหละ เราจะทำวิธีเดียวกันกับเชียงใหม่เชียงรายตัด ภูเขาเจาะไปอุโมงค์เราจะเป็นทางตรงถ้าทางตรงนะครับระยะทางเก้าสิบกว่ากิโลจากตากมาแม่สอดเนี่ยเราจะใช้เวลาวิ่ง ไม่เกินชั่วโมงครับอาจจะ ชั่วครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับเพราะมันเป็นทางตรงแล้วก็วิ่งได้ใช้ความเร็วได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ก็แค่ นโยบายเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะเลือกตั้งกันเนี่ย คนฮือฮากันมากเลยครับในเมื่อสองเมืองนี้มันเจริญเนี่ย คุณคิดดูแล้วกันว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ย เขาก็จะมี เศรษฐกิจดีขึ้นเขาจะไม่ยากจนอีกแล้วเขาจะไม่ห่างไกลลูกเต้าลูกหลานเขาซึ่ง พอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ให้มาทำงานที่กรุงเทพมาทำงานที่ตาม ตามต่างจังหวัดตามภูเก็ตตามอะไรเนี่ยมันไกลกันก็ระหว่างครอบครัวเขา แทนที่หลานเขาจะเห็นเอ่อย่าเขาเห็นยายเขาเห็นแม่เขาลูกเห็นแม่ ผัวจะเห็นเมีย เขาไม่ต้องไปไหนเลยครับเขาเศรษฐกิจก็ดีเขาก็ทำมาหากินกันอยู่ที่สองจังหวัดนี้และก็ สิ่งที่ทำเงินเข้าประเทศได้มากที่สุดโดยที่โดยไม่ต้องใช้ลงทุนมากเลยเนี่ยคือการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นสองเมืองนี้เราก็จะเลี้ยง เมืองได้อีกหลายเมืองในประเทศไทยเลยนะครับ นี่แค่เกริ่นเกริ่นดูแค่ ก่อนเลือกตั้งนะครับหลังเลือกตั้งเดี๋ยวจะมีทีเด็ดออกมาให้อีกเป็นช็อตเป็นช็อตไป คิดอย่างเดียว